สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลุกพลังวิเศษในตัวคุณ ปลุกความเป็นฮีโร่ในตัวคุณในชีวิตของเรา เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำหรือสร้างตนเองได้หลายคนเกิดมาพร้อมกับความจน และอีกหลายคนได้ยินคำพูดบางคำและคำพูดนั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งให้ขึ้นมาร่ำรวยได้ และนี่คือ 70 คำคมแรงบันดาลใจสำหรับคนจน เพื่อปลุกใจให้ลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงตนเอง สู่ความร่ำรวยได้ คำคม 70 ข้อ คนจนสู่คนรวย 1 ความจนไม่ใช่กรรมติดตัว แต่คือโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ 2 จนไม่ใช่ปัญหา ถ้ายังมีแรงจะฝัน 3 ความจนไม่ได้น่ากลัว แต่ที่น่ากลัวคือ ใจที่ยอมแพ้ 4 คนจนที่มีเป้าหมายดีกว่าคนรวยที่ไร้ทิศทาง 5 ไม่มีใครจนเกินกว่าจะร่ำรวยถ้าพร้อมลุกขึ้นเปลี่ยนแปลง 6 จงจนให้เป็น และใช้ความจนเป็นแรงผลักดัน 7 ความจนสอนให้เราอดทน และอดทนจะพาเราสู่ความสำเร็จ 8 จนวันนี้ไม่ใช่จนตลอดไป 9 คนที่รวยที่สุด ไม่ใช่คนที่มีเงินมากที่สุด แต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้มากที่สุด 10 ความจนไม่ติดตัว ถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงชีวิต 11 จงใช้ความจนเป็นครู ไม่ใช่ข้ออ้าง 12 ความคิดที่เปลี่ยนชีวิตได้เริ่มจากการไม่ยอมจน 13 จนคือสถานะ แต่ยอมแพ้คือความคิด 14 คนจนที่ขยัน จะไม่มีวันจนตลอดชีวิต 15 รวยหรือจนอยู่ที่การลงมือทำ 16 อย่ากลัวการเริ่มต้น แม้ไม่มีอะไรเลย 17 ความจนไม่ใช่คำสาป มันคือทางให้เราแกร่ง 18 ยิ่งจน ยิ่งต้องรู้จักใช้โอกาส 19 จงจนอย่างมีศักดิ์ศรี และรวยด้วยความภาคภูมิ 20 ความจนอยู่ที่กระเป๋าไม่ใช่ที่สมอง 21 อย่าให้ความจน ขังเราไว้ในกรอบความกลัว 22 คนจนที่คิดใหญ่ย่อมเหนือกว่าคนรวยที่คิดเล็ก 23 ความจนเป็นบททดสอบของใจไม่ใช่จุดจบของชีวิต 24 อย่าโทษโชคชะตา ถ้ายังไม่ลงมือทำ 25 ทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์ ได้เสมอ 26 ความจนไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือแรงผลักมหาศาล 27 จงใช้ความจนเป็นพลังในการพิสูจน์ตัวเอง 28 คนรวย บางคนเคยจนกว่าเรา แค่เขาไม่หยุดเดิน 29 จนแล้วไง ถ้ายังมีสมองและสองมือ 30 ความคิดคนจนที่เปลี่ยนได้ คือจุดเริ่มของความมั่งคั่ง 31 อย่าท้อแท้เพียงเพราะยังไม่มี เริ่มมีจากใจที่ไม่ยอมแพ้ 32 ความจนอยู่ชั่วคราว แต่ความพยายามอยู่นานตลอดไป 33 ความยากจนไม่ทำให้พัง ถ้าใจยังยืนอยู่ 34 ไม่มีต้นทุนชีวิต แต่เราควบคุมความคิดได้ 35 ทุกความจนมีทางออก ถ้าหาทางไม่หยุด 36 อย่ารอปาฏิหาริย์จงสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาเอง 37 ความจนไม่ใช่ตราบาป มันคือจุดเริ่มต้นของตำนาน 38 รวยเพราะพยายาม ไม่ใช่เพราะฟลุก 39 ถ้าไม่อยากจนต้องหยุดคิดแบบคนจน 40 อย่ากลัวเริ่มจากศูนย์ เพราะคนส่วนใหญ่ก็เริ่มจากตรงนั้น 41 คนจนที่เรียนรู้คือคนรวยในอนาคต 42 ความขยันเป็นของฟรี แต่คนจนมักมองข้าม 43 ไม่มีคำว่าสาย ถ้าใจยังสู้ 44 คนจนมักมีทางเลือกน้อย แต่ไม่ได้ไม่มีเลย 45 อย่ายอมแพ้ เพราะไม่มีใครสนับสนุน เพราะคนสำเร็จเริ่มจากไม่มีใครเชื่อ 46 การล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่การไม่ลุกขึ้นสู้คือจุดจบ 47 ความจนไม่ทำให้คุณไร้ค่า แต่การยอมแพ้ต่างหากที่ทำให้คุณไร้ค่า 48 อย่ารอโชค จงสร้างโอกาสและสร้างโชคด้วยตัวคุณเอง 49 ความจนไม่ใช่เส้นชัย จงวิ่งต่อไป 50 จงเป็นคนจนที่กล้าฝัน และลงมือทำ 51 คนที่เปลี่ยนแปลงความคิดได้จะเปลี่ยนชีวิตได้ 52 รวยเพราะคิดใหม่ไม่ใช่ เพราะรอเงิน 53 ความจนแพ้ความพยายามเสมอ 54 อย่ากลัวคำดูถูก จงใช้มันเป็นพลัง 55 คนจนที่รู้จักออม ดีกว่าคนรวยที่ใช้ฟุ่มเฟือย 56 ความคิดเล็กทำให้จนยาว 57 อย่าภูมิใจกับความจน จนกว่าจะหลุดพ้น 58 จงหัดคิดเหมือนคนรวย แม้วันนี้จะยังไม่รวย 59 คนที่ไม่ยอมแพ้ คือคนที่รวยแน่นอนในวันหนึ่ง 60 ความจนไม่ใช่บาป แต่การไม่ขยันคือบาปต่อชีวิต 61 จงเริ่มเปลี่ยนแปลงแม้วันนี้ยังไม่มีอะไร 62 สร้างคุณค่า ไม่ใช่รอความสงสาร 63 คนจนที่ไม่หยุดพัฒนาจะกลายเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่า 64 เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ความไม่มีเงินทำให้เราเข้าใจทุกอย่าง 65 ความจนคือ ครูที่โหด แต่ให้บทเรียนที่ลึกซึ้ง 66 แค่คิดให้ต่างความจนก็หาย 67 ความสำเร็จไม่เลือกชนชั้น แต่มันเลือกคนที่สู้ 68 ยิ่งจน ยิ่งต้องใจใหญ่ ยิ่งต้องสู้ 69 ถ้าไม่อยากจนไปทั้งชีวิต ต้องเริ่มเรียนรู้วันนี้ 70 คนจนจะไม่แพ้ใคร ถ้าใจยังไม่ยอมแพ้ตัวเองสุดท้ายนี้เราหวังว่าจะมีคำคมบางคำกระแทก ความรู้สึกเพื่อนๆ แล้วดึงความกล้าออกมาเพื่อพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวสู่ความร่ำรวย และความสำเร็จ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่า คลิปนี้คำคมนี้มีประโยชน์ส่งคำคมเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ และคนที่คุณรัก สวัสดีขอบคุณครับ